วันที่ 7 สิงหาคมปีพ.ศ. 2568 นะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ทางฝ่ายความมั่นคงของไทยนะครับทางคณะของไทยนี่ก็ได้เดินทางไปเจรจานะครับกับทางฝั่งของเขมรที่ประเทศมาเลเซียซึ่งเราคนไทยทั้งแผ่นดินก็ต้องเข้ามาเฝ้าจับตามองดูกันเลยครับว่าการเจรจากันในครั้งนี้นะครับมันจะเป็นผลบวกหรือว่ามันจะเป็นผลลบให้กับทางฝั่งของไทยนะครับซึ่งการเจรจาทุกครั้งนะครับในระหว่างไทยกับเขมรเนี่ยมันทำให้คนไทยเนี่ยรู้สึกหายใจไม่ทั่วท้องครับเพราะว่าอย่างที่เราได้รู้อย่างที่เราได้เห็นมาโดยตลอดนะครับว่าการเจรจาทุกครั้งกับเขมรเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ผลการเจรจาทุกครั้งเนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันทำให้ทางฝั่งของไทยมันเสียเปรียบ ไม่พอครับพี่น้องครับแล้วในด้านความมั่นคงของผืนแผ่นดินไทยเนี่ยมันเป็นการที่เรียกว่ามันโดนทางฝั่งของเขมรน่ะโอ้โหเหยียบย่ำศักดิ์ศรีพวกการเจรจาทุกครั้งเนี่ยขนาดเราเป็นประเทศที่เหนือกว่าเนี่ย ดูแล้วนะครับมันยังทำให้เราเนี่ย โดนเอารัดเอาเปรียบเหมือนกับว่าทางฝั่งของไทยเรายอมเขมรทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่มันเกิดเหตุการณ์ทุกครั้งที่มีการเจรจากับทางฝั่งของเขมรเพราะฉะนั้นแล้วครับในวันนี้เนี่ย หลังจากที่ทางฝั่งของไทยได้มีการยกกำลังเข้าปะทะกันแบบชนิดว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกันและทางฝั่งของเขมรก็ตุยไปไม่รู้ว่ากี่ศพต่อกี่ศพเนี่ย มันก็มีการเจรจาครั้งนี้กันเกิดขึ้นแต่คนไทยเราต้องมาเฝ้าจับตามองดูกันนะครับว่าการเจรจาครั้งนี้มันจะออกมาเป็นผลยังไงนะครับเพราะว่าการปะทะกันในห้วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมในฐานะที่คนไทยที่มีความรักชาติรักแผ่นดินคนหนึ่งเนี่ยมองว่า เรายังไม่สมควรที่จะมีการเจรจากันเพราะว่าในการทำสงครามกันในครั้งนี้ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายที่กุมอำนาจความได้เปรียบทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องทำให้เขมรเนี่ย ยอมแพ้แบบศิโรราบ ยอมมาอ่อนน้อมถ่อมตนยอมขอเข้ามาเจรจาเองนะครับไม่ใช่ว่าจะให้เขมรเนี่ยโอ้โหวิ่งแก่นไปทั่วโลกนะครับเพื่อที่จะให้ทางฝ่ายทั่วโลกเนี่ยมาบีบมาบังคับไทยแบบนี้นะครับและทางฝั่งไทยเสือกไปยอมรับในการที่จะไปยอมหยุดยิงอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับทั้งที่เราเป็นฝ่ายได้เปรียบคนที่จะยอมรับกฎกติกาต้องเป็นคนที่ยอมแพ้เท่านั้นต้องเป็นคนที่ต่อสู้ต้องเป็นคนที่เพลี่ยงพล้ำเท่านั้นไม่ใช่คนที่ได้เปรียบในการที่จะไปยอมรับข้อเสนอในการที่จะหยุดยิงนี่คือสิ่งที่คนไทยรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลแล้วมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วครับ เหตุการณ์แบบนั้นมันผ่านไปแล้วเราก็ไม่ว่าเราก็ไม่พูดถึงกันวันนี้เราก็มาเฝ้าจับตามองกันดูว่าสถานการณ์ที่มีการเจรจากันในครั้งนี้มันจะออกมาเป็นผลยังไงมันจะ ตกลงกันได้หรือว่ามันจะตกลงกันไม่ได้ถ้าตกลงกันไม่ได้แล้วสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวเขตชายแดนไทยมันจะดำเนินการต่อไปยังไง ทางฝั่งของเขมรยังจะนำกำลังทหารเข้ามารบกับทหารไทยหรือไม่เราต้องมาเฝ้าจับตามองดูกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับเรื่องนี้เอาไว้ก่อนครับว่าคลิปนี้แหละครับผมจะนำเรื่องราวมาแฉต่อครับเรื่องราวที่ไอ้ฮุนเซนเนี่ยที่ได้ บินหนีหัวซุกหัวซุนไปหาจีนนะครับว่ามันไปหาจีนเพราะอะไรแล้วสาเหตุอะไรมันถึงไปหาจีนผมก็ได้พูดในคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้เราจะมาแฉกันต่อหลังจากที่ทางฝั่งของจีนไม่ให้เข้าประเทศไม่พอแถมไม่มีการเจรจาด้วยเป็นเด็ดขาดเพราะทางฝั่งของเขมรมันจะร้องขอให้กับทางฝั่งของจีนเนี่ยเปิดระบบการยิงจรวดซึ่งเป็นจรวดที่สามารถทำลายล้าง ฝ่ายตรงข้ามได้แบบชนิดที่ว่าโอ้โหมันยิงได้ในระยะไกลถึง130กิโลเมตรก็คือจรวดแบบ PSL 03 มีระยะยิงถึง130กิโลเมตรแล้วมีการบังคับด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง มันสามารถที่จะ เรียกเป้าได้ในระยะที่ไกลนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นจรวดนำวิถีนี่แหละครับสามารถที่จะบังคับได้ให้ลงตรงไหนก็ได้ นี่คือสิ่งที่ทางฝั่งของไอ้ฮุนเซนเนี่ยพอมีการเปิดการปะทะกันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันพยายามที่จะใช้จรวดตัวนี้นะครับ PSL 03 เนี่ยยิงถล่มเข้าใส่ประเทศไทยโดยไม่เลือกเป้าหมาย มันจึงทำให้ทางฝั่งของจีนต้องเลือกน้ำหนักเลยครับว่าจะยืนข้างฝั่งไทยหรือว่าจะยืนข้างทางฝั่งเขมรเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนะครับทางฝั่งของจีนก็เลือกที่จะไม่เปิดระบบการยิงจรวดนำวิถีของมันซึ่งมีระยะยิงไกลถึง130กิโลเมตรให้กับทางฝั่งของเขมรเขมรมันก็รู้สึกโมโหครับเพราะมันไม่ได้ร้องขอแค่ว่ายิงจรวดนำวิถี130กิโลเมตรเท่านั้นมันยังมีการร้องขอให้ทางฝั่งของจีนเนี่ยเปิดระบบ ในการที่จะให้มันเนี่ยสามารถที่จะใช้ระบบจรวดต่อสู้อากาศยานได้แบบ KF-1C นี่ครับซึ่งแบบ KF-1C นี่โอ้โหเป็นจรวดนำวิถีที่มีความพัฒนาก้าวไกลเป็นอย่างมาก มันต้องการที่จะเอาจรวดนำวิถีนี้มายิงเครื่องบินของไทย แต่ทางฝั่งของประเทศจีนไม่อนุมัติครับไม่อนุมัติมันก็เลยต้องบินไปที่ประเทศจีนเพื่อที่จะไปเจรจาต่อหน้ากับ เฮียสีปรากฏว่าเฮียสีไม่เอาด้วยครับไม่เอาด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยครับเมื่อเป็นแบบนี้แล้วครับวันนี้แฉต่อ หลังจากที่มันไม่สามารถที่จะคุยกับทางฝั่งของเฮียสีได้เฮียสีไม่ยอมที่จะคุยด้วยไม่ยอมที่จะให้เข้าประเทศด้วยเนี่ยมันก็เลยต้องเบนเข็มบินไปที่เกาหลีใต้ ซึ่งในเกาหลีใต้พี่น้องหลายคนก็คงจะสงสัยแล้วว่าเอ้าเกาหลีใต้เนี่ยไอ้ฮุนเซนมันจะบินไปทำไม แล้วมันจะบินไปเพื่อจะขอให้เกาหลีใต้เนี่ย ทำอะไรกับประเทศไทย พี่น้องหลายคนสงสัยมาแบบนี้แหละครับแต่ความลับมันไม่มีในโลกความลับมันไม่มีในโลกนะครับจากข้อมูลข่าวสารนี่แหละครับพี่น้องครับที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาจากทางฝั่งของเขมรเนี่ยในฝั่งของฝ่ายความมั่นคงซึ่งในฝั่งของเขมรเนี่ยมันก็มีไส้ศึกเหมือนกันแหละครับไอ้พูดกันตรงๆพูดกันง่ายๆแบบนี้แหละครับไอ้เขมรเนี่ยมันก็มีไส้ศึก ไม่ใช่ว่ามันจะจงรักภักดีกับไอ้ฮุนเซนเหมือนกันทุกคนนะครับไอ้คนที่ไม่พอใจฮุนเซนก็มีเมื่อมันเป็นแบบนี้แหละครับมันก็เลยมีข่าวเล็ดลอดออกมาจากทางฝั่งของเขมรมาเข้าหูขุนกระเพราขุนกระเพราเลยต้องมาบอกต่อ เมื่อ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันบินไปคุยกับเฮียสีแล้วเฮียสีไม่ยอมให้เข้าประเทศมันก็เลยต้องเบนเข็มไปที่เกาหลีใต้ ตอนแรกเกาหลีใต้จะไม่ให้ลงนะครับไม่ให้ลงด้วยซ้ำแต่ไอ้ฮุนเซนเนี่ย มันก็เลยใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมใช้เพทุบายนี่ครับมันบอกว่ามันจะมาคุยกับไอ้ทรัมป์ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐอเมริกานี่ครับซึ่งมันใช้อภิสิทธิ์ในการที่จะลงจอดในประเทศเกาหลีใต้ เพื่อที่จะคุยกับไอ้ทรัมป์นี่ครับมันใช้อภิสิทธิ์นี้แหละครับ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมันมีฐานทัพของสหรัฐตั้งอยู่ซึ่งฐานทัพในเกาหลีใต้เนี่ยมันเป็นฐานทัพขนาดใหญ่ เมื่อผมพูดมาตรงนี้แล้วเนี่ยพี่ๆน้องหลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้า แล้วทำไมในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมันจะมีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาได้ยังไงฐานทัพของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ใช่หรือฐานทัพขนาดใหญ่น่ะ นี่คือสิ่งที่คนไทยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเกาหลีใต้มันจะมีฐานทัพสหรัฐอเมริกาขนาดใหญ่ได้ยังไง แต่นี่คือสิ่งที่พี่น้องหลายคนอาจจะไม่รู้และไม่ทราบนะครับว่า ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมันตั้งอยู่ที่เกาหลีใต้ เกาหลีใต้เนี่ยจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างในด้านของยุทธการในด้านของอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นจรวดไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆที่มันเป็นอาวุธยุทโธปกรณ์มันจะอยู่ที่ฐานทัพของสหรัฐที่เกาหลีใต้ ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นฐานทัพของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาก็จริงแต่ฐานทัพที่ญี่ปุ่นมันเป็นฐานทัพที่ ใช้ในการที่จะถ่ายทอดความรู้ต่างๆในด้านของวิชาการในด้านของอะไรต่างๆเท่านั้นนะครับ ส่วนในด้านของการรบเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะไม่ใช้ฐานทัพที่เกาหลีใต้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเกาหลีใต้จึงเป็นฐานลับของสหรัฐอเมริกาที่พรั่งพร้อมไปด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วไอ้ทรัมป์มันก็จะเอาฐานทัพตรงนี้แหละครับมาพูดคุยกับทางฝั่งของไอ้ฮุนเซน ไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันก็เลยมีการโทรสายตรงนี่ครับติดต่อไปทางไอ้ทรัมป์นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะไปพึ่งจีนได้เพราะเมื่อโดนทางฝั่งของจีนเขี่ยทิ้งแบบนี้แล้วครับไม่มีความใยดีเลยมันก็เลยต้องเบนเข็มไปจูบปากกับทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา นี่คือสิ่งที่มันต้องใช้อภิสิทธิ์ในการขอลงจอดในประเทศเกาหลีเพื่อที่จะไปคุยกับทางสหรัฐอเมริกาเพื่อที่จะไปคุยเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆกับไอ้ทรัมป์ แล้วมันก็ตกลงกันกับทางไอ้ทรัมป์ได้ซึ่งไอ้ทรัมป์ก็ยอมรับนะครับจนทำให้ทางฝั่งของไอ้ทรัมป์เนี่ย เข้ามามีบทบาทยื่นมือเข้ามาช่วยและก็ยื่นมือเข้ามาบีบทางฝั่งไทยให้ทางฝั่งไทยเนี่ย เปิดการเจรจากับทางฝั่งของเขมร เมื่อไอ้ฮุนเซนเนี่ยครับพี่น้องครับมันคุยกับไอ้ทรัมป์ได้สำเร็จเองมันก็ไม่ได้กลับประเทศของมัน จากการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารเนี่ยเราทราบว่า เมื่อมันคุยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บปั๊บเนี่ยมันก็ได้บินต่อไปที่มาเก๊า มันบินต่อไปที่มาเก๊านะครับมันไม่ได้กลับมาอยู่ในประเทศเขมรสาเหตุที่มันไม่กลับมาอยู่ที่ประเทศเขมรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์การสู้รบกับทางฝั่งของไทยกับเขมรโอ้มันดุเดือดเลือดพล่านครับ เพราะว่าสถานการณ์ที่มีการสู้รบกันระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรในครั้งนั้นน่ะมันดุเดือดเลือดพล่านครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันไม่กล้าที่จะบินกลับมาอยู่ในประเทศของมันครับเพราะว่ามันกลัวตายมันกลัวว่าทางฝั่งของไทยจะถล่มมันโอ้โหถล่มมันแบบสิ้นซากนี่ครับมันจะไปมุดอยู่ตรงรูไหนของประเทศเขมรเนี่ยทางฝั่งของไทยรู้หมดแต่ทางฝั่งไทยเขาไม่จัดแค่นั้นเอง เมื่อเป็นอย่างนี้เมื่อเกิดอาการขี้ขลาดตาขาวขี้หดตดหายถึงขนาดว่าขนพองสยองเกล้าไม่กล้าที่จะกลับมาในพื้นแผ่นดินตัวเองเนี่ยเพราะกลัวตุยกลัวตายเนี่ยมันก็เลยต้องบินต่อไปที่มาเก๊าไปนอนอยู่ที่มาเก๊าครับแล้วมันก็มีการบัญชาการรบผ่าน video conference นะครับจากทางฝั่งของมาเก๊ามันได้ดำเนินการบัญชาการยุทธวิธีต่างๆที่มารบกับไทยเนี่ยมาจากมาเก๊าครับมันไปนอนที่มาเก๊าครับ มันบงการทุกสิ่งทุกอย่างมันไปบงการที่มาเก๊าทั้งหมดมันไม่ได้มาบงการที่ประเทศของมันนี่คือสิ่งที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาแบบนี้ แต่พอหลังจากที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกามาบีบไทยแล้วเนี่ยแล้วก็มันทำให้ทางฝั่งของฝ่ายการเมืองของไทยเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าไปกินอะไรตัวไหนผิดมา ทั้งที่ตัวเองกำลังได้เปรียบเชิงกลยุทธ์เชิงยุทธวิธีเชิงการรบอยู่เนี่ย มันเสือกไม่อาศัยช่วงนี้ในการที่จะกำลาบเขมรให้เส้นซาก แต่กลับวิ่งแจ้นไปยอมรับข้อเสนอจากทางฝั่งของเขมรที่มีสหรัฐอเมริกาบีบมา ที่ ประเทศมาเลเซีย รับข้อเสนอหยุดยิงแบบชนิดที่ว่าไม่สนใจเลยว่าตอนนี้ทางฝั่งของตัวเองเนี่ยถือไพ่เหนือกว่ากำลังจะรุกคืบเข้าไปในพื้นแผ่นดินเขมรเพื่อที่จะผลักดันเขมรเนี่ยมันพ้นออกจากพื้นแผ่นดินไทยแต่ทางฝั่งของผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งของไทยเสือกไปรับข้อเสนอจากทางฝั่งของเขมรหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่ผิดวิสัยผมก็ไม่รู้แล้วครับเขามีการตกลงอะไรกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนไทยเราต้องมาเฝ้าจับตามองกันให้ดีนะครับว่าไอ้การที่มันมีข้อตกลงกันต่างๆนานานี่มันจะกระทบกับความมั่นคงไทยหรือว่ามันจะมีผลเสียเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติที่อยู่ในท้องทะเลอ่าวไทยหรือไม่เราต้องมาเฝ้าจับตามองดูกันนะครับเพราะสิ่งต่างๆที่ผมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมามันมีลึกกว่านี้มันมีลึกกว่านี้อีกครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหละครับ นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เพราะไอ้ฮุนเซนมันขี้ขลาดตาขาว ในช่วงที่มีการรบกันนะพี่น้องรู้ไหมครับว่าทหารของไอ้ฮุนเซนเนี่ย มีทั้งแตกทัพหนีกลับไปบ้านนะครับมีทั้งแตกทัพไม่กล้าที่จะมายืนหยัดต่อสู้ เพราะมันสู้ไปมันก็สู้ไม่ได้ มันเข้ามาสู้กับทหารไทยมันก็กลายเป็นศพ กลายเป็นศพไม่พอไอ้ฮุนเซนก็ทิ้งศพไม่ยอมที่จะเข้ามาเก็บศพ กลับไปอุทิศส่วนกุศลให้กับทหารของตัวเอง แต่ออกมาปิดข่าวอย่างเดียว ทหารเขมรมันจึงไม่มีขวัญและกำลังใจในการสู้รบครับตอนนี้นี่คือสิ่งที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาอีกว่าตอนนี้ทหารของเขมรถึงแม้ว่ามันจะมีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาในพื้นแผ่นดินไทยแต่จิตใจรุกรบของมันไม่มีมันมีแต่การสูญเสีย เพราะมันรู้ว่าทหารของมันสูญเสียเยอะทีมงานของทหารของเขมรมันรู้ครับมันตายเยอะแต่มันพูดไม่ได้ เมื่อมันพูดไม่ได้มันก็เลยต้อง จำใจที่จะโดนส่งเข้ามาตามแนวเขตชายแดนไทยเพื่อที่จะเอามารบกับไทยแต่ถ้าเกิดว่าเปิดฉากการรบกันรอบสองเนี่ยผมเชื่อแน่นะครับว่าทหารเขมรไม่กล้าครับไม่กล้าแต่ก็ต้องรบ ตอนนี้นะครับทหารเขมรเนี่ย ไม่ต้องรบก็ได้ครับแค่เราปล่อยข่าวออกไปครับว่าถ้ามึงรบกับกูมึงตายแน่มึงตายแน่มึงต้องมายอมมอบตัวแต่โดยดี ถ้ามึงไม่มายอมมอบตัวแต่โดยดีเนี่ยเดี๋ยวมึงก็จะกลายเป็นผีเฝ้าป่า เพราะในรอบที่สองในทหารไทยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนเราต้องพูดออกไปแบบนี้ครับพูดกรอกหูมันไปเรื่อยๆพูดกรอกหูมันไปเรื่อยๆว่าการที่มึงมารบเพื่อไอ้ฮุนเซนเนี่ยไอ้ฮุนเซนหลอกมึงมารบมึงตายหงตายหาไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มาใยดีกับมึงศพมึงที่ตายเป็นผีมันก็จะทิ้งให้เน่าอืดตามแนวเขตชายแดนไทยพ่อแม่ลูกเมียก็ไม่ได้เห็น ถ้าจะให้ดีรักษาตัวเองให้รอดยอมวางอาวุธมอบตัวแต่โดยดีแล้วมึงจะมีชีวิตรอดปลอดภัยกลับไปอยู่กับลูกกับเมียมึง นี่คือสิ่งที่เราต้องเอาไปพูดกับทหารเขมร เพราะสิ่งที่เราพูดเนี่ย พูดกันตรงๆครับเราไม่ต้องการชีวิตของทหารเขมรนะครับเราไม่ต้องการรบ เราเห็นแล้วเราสงสารในการที่ทหารเขมรเนี่ยโดนกระทำจากเจ้านายของตัวเองจากไอ้ฮุนเซน มารบเพื่อไอ้ฮุนเซนแต่ไอ้ฮุนเซนมองไม่เห็นค่า เหมือนกับว่าทหารของตัวเองเนี่ยเป็นเพียงเบี้ยให้กับทางฝั่งของไอ้ฮุนเซน นำมาเพื่อที่จะเป็นของเล่น โดยชนิดที่ว่าไม่สนใจแล้วว่าพ่อแม่ลูกเมียของเขาที่อยู่เบื้องหลังนี่มันจะเป็นยังไงตอนนี้ผมก็เลยได้รู้นะครับว่าสถานการณ์ในฝั่งของทหารเขมรเป็นยังไงวันนี้ผมก็ได้คุยกับพี่น้องที่อยู่ตามหน้าแนวนะครับบอกว่าโอ้โหทหารเขมรตอนนี้ตามหน้าแนวเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเคยซ่าเคยโอ้โหเคยบ้าบินท้ารบท้าตีท้าต่อยกับไทยเวลาที่จะพูดคุยกันก็มีแต่แสดงแสนยานุภาพแสดงกล้ามดาบใส่ทหารไทยโอ้โหข่มขู่ไปต่างๆนานาจะรบไม่รบถ้าคุยกันไม่ได้ก็รบแบบนี้ทหารไทยก็มารยาทดีไม่รบครับไม่รบครับ แต่พอเปิดฉากการรบขึ้นมาจริงๆทหารเขมรพูดตรงๆพูดง่ายก็คือหน้าลา ภาษาอีสานบอกว่าหน้าลาเวลาที่จะยืนพูดบืนคุยกับทหารไทยไม่กล้าแม้แต่จะสบตา แต่พอเวลาที่อยู่ห่างจากทหารไทยเก่งกล้าสามารถปากเก่งปากกล้าร้องท้าตีท้าต่อยเหมือนอย่างเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ช่องอานมาเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาในเหตุการณ์ที่ทางฝั่งของไทยเนี่ยไปวางรั้วลวดหนามขึงตามแนวเขตชายแดนตรงบริเวณที่ทางฝั่งของไทยยึดได้ ตะเพิดเขมรออกไป เวลาที่ทางฝั่งของไทยไปวางลวดหนามนี่เขมรมันไม่กล้าหือแล้วครับมันได้แต่นั่งมองตาปริบๆครับ แต่พอเวลาที่ทหารไทยเผลอมันทำท่าดึงดังดึงดังแสดงสามนิ้วภาพแสดงกล้ามดาบของมันสั่งให้ทหารของมันเนี่ยมารื้อลวดหนามทิ้ง แต่พอทหารไทยเห็นแค่นั้นแหละครับร้องว่าถ้ามึงรื้อกูจะยิงทหารเขมรนี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับต้องรีบร้องบอกว่าอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง ทหารเขมรไม่กล้าที่จะโต้ตอบไม่กล้าที่จะมาแสดงแสนยานุภาพเหมือนเดิมครับไอ้ความห้าวความกำแหงต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนเดิมมันหายหมดสิ้นไป น้องผมเล่าให้ฟังว่าพอเวลาเห็นหน้าเขมรเขมรมันหน้าลา แม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นรองผบ.พลสนับสนุนที่9ของเขมรที่มีพื้นที่รับผิดชอบอยู่ในบริเวณพื้นที่ช่องอานมา เห็นหน้าทหารไทยนี่โอ้โหหน้าลาหน้าขาวหน้าซีดเลยครับ นี่คือสิ่งที่มันแสดงออกให้เรารู้ว่าทหารเขมรขี้ขลาดตาขาวขี้หดตดหายขวัญหนีดีพอ ขวัญหนีดีฟอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทางฝั่งของทหารไทยเราไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ใช้สงครามวาทะสงครามข้อมูลข่าวสารเนี่ยครับ เข้าไปพูดเข้าไปคุยกับทหารเขมรนะครับว่ามึงยอมวางอาวุธมอบตัวแต่โดยดีแล้วมึงจะรักษาชีวิตรอด เพราะถ้าเกิดว่ามึงมารบกับทหารไทยมึงจะกลายเป็นผีเฝ้าป่าแล้วอย่าหวังว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันจะมาเก็บศพมึง อย่าหวังว่ามันจะมาเก็บศพมึงขนาดรบกันยกแรกเนี่ยทหารเขมรตายเป็นพันเนี่ยไอ้ฮุนเซนมันบอกว่าตายแค่5 คนตายแค่5 คนไม่พอมันเสือกไม่มาเอาศพของพวกมึงไปให้ลูกให้เมียให้พ่อแม่ของมึงทำบุญอีก มึงต้องวางอาวุธยอมมอบตัวแต่โดยดีแล้วมึงจะรอดนะครับ เราต้องบอกมันอย่างนี้ แล้วมันจะได้รักษาชีวิตมันให้รอดครับแต่ถ้ามันยังดื้อด้านยอมที่จะตายแทนไอ้ฮุนเซนก็สมควรที่จะเป็นผีเฝ้าป่าตามในเขตชายแดนไทย นี่คือสิ่งที่เราต้องไปพูดครับเพราะไอ้ฮุนเซนตอนนี้นะครับ จากข้อมูลข่าวสารที่ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาเนี่ยก็ได้รับรู้รับทราบแล้วนะครับว่าไอ้ฮุนเซนมันบินกลับมาที่ประเทศของมันแล้วนะครับหลังจากที่มีการเจรจาหยุดยิงกันไอ้ฮุนเซนมันก็รีบบินแจ้งกลับมาในประเทศของมันเลยนะครับแล้วก็มาโอ้มาพูดแสดงแสนยานุภาพเหมือนเดิมของมันแล้วครับตามคนปากดีปากเก่งปากกล้า แต่ข้อมูลข่าวสารมาล่าสุดที่ทราบว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ยโดนหามส่งโรงพยาบาลแล้วนะครับโดนหามส่งโรงพยาบาลเพราะจากการที่ว่ามันทำใจไม่ได้ที่ทหารของมันเนี่ยตุยเป็นพันคนหลายพันคนแล้วยิ่งไปกว่านั้นไอ้ทหารที่เป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์ไข่ฮุนเซนน่ะพิทักษ์ไข่ของมันน่ะก็ละลายไป4 กองร้อยมันก็ทำใจไม่ได้มันโมโหพอมันโมโหเสร็จเนี่ยมันความดันมันขึ้นพอความดันมันขึ้นเนี่ยโอ้โหมันก็เลยล้มครับล้มเจ็บไข้นอนป่วยไปก็เลยต้องหามส่งโรงพยาบาลเหมือนอย่างภาพที่ผมได้นำมาให้ดูนี่คือสิ่งที่มันออกมาจากทางฝากฝั่งของเขมรครับเพราะว่ามันสู้กับทหารไทยไม่ได้แต่ที่มันรอดปลอดภัยทุกวันนี้เพราะว่ามันมีกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะฉุดกระชากลากดึงกองทัพไทยเอาไว้ไม่ให้ทางฝั่งของกองทัพไทยเปิดยุทธการถล่มเขมรแบบที่เรียกว่าเอาให้เขมรมันสิ้นซากไปเนี่ย มันอยู่ได้เพราะมีกลุ่มคนไทยกลุ่มหนึ่งพยายามที่จะฉุดกระชากลากขาทหารไทยเอาไว้นะ และผมก็เชื่อว่าคนไทยหลายคนก็ต้องรู้ก็ต้องทราบอยู่แล้วว่าไอ้กลุ่มคนพวกนี้มันเป็นใคร นี่คือสิ่งที่มันเป็นข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รับข้อมูลข่าวสารมาจากทางฝั่งของเขมรแล้วผมก็ได้นำมาแชร์ต่อนำมาแฉต่อให้กับพี่ๆน้องคนไทยได้รับรู้รับทราบ เพราะฉะนั้นแล้วครับเรื่องราวที่ผมได้พูดได้คุยมาเนี่ยพี่ๆน้องจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามนะครับ ถ้าพี่ๆน้องคนไหนเชื่อนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เยอะๆนะครับให้ถึงหูถึงตาคนเขมรด้วยนะครับให้คนเขมรได้รู้ว่าพฤติกรรมของไอ้ฮุนเซนสมเด็จพ่อของมันเนี่ยมันมีพฤติกรรมยังไงมันขี้ขลาดตาขาวยังไงมันทำเพื่อวงตระกูลของมันยังไงแชร์ออกไปให้เยอะครับคนเขมรที่เข้ามาฟังคุณกะเพราพูดมันจะได้รู้มันจะได้ตาสว่างแต่ถ้ามันไม่รู้มันจะไม่ตาสว่างก็ช่างหัวมันปล่อยมันไปครับเพราะเขมรมันไม่ใช่คนไทยประเทศเขมรมันจะเป็นยังไงช่างหัวมันถ้าคนไทยถ้าคุณกะเพราเตือนแล้วมันไม่ฟังก็ปล่อยมันไป ให้มันโง่ดักดานอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆให้มันโดนไอ้ฮุนเซนเนี่ยหลอกมันไปเรื่อยๆปล่อยมันครับ